ซาก้าเตรียมขยายสัญญาปืนใหญ่ถึงปี สองพันยี่สิบแปด บูกาโย่ ซาก้ากองหน้าของทีมจ่าฝูงอาร์เซนอลใกล้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่แล้ว โดยบูกาโย่ ซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่กับอาร์เซนอล สื่อคาดว่าจะมีสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด และค่าเหนื่อยปีละ สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท อย่างไรก็ตามซาก้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างมากของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ ทำไปแล้ว เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบสาม เกมใน premier league อังกฤษ